ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ อันนี้ก็ประกอบล้อนะครับ ชุดข้างเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าแนวสเตอร์เนี่ยมันตรงอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ต้องมีปาน ปาดหูปั๊มนู่นนี่นั่นนู่นแล้วก็ทำหูข้างในใหม่นะครับ เพื่อจะใส่ของเดิมนะครับ นี่นะครับ ชุด arm จริงๆของ ซี บี เอ อาร์ วัน นะครับ อาร์ วัน arm คว่ำ ซี จี มันจะอยู่ต่ำนะครับทำให้รถขี่ดีขึ้น เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่นะครับนี่ สูตรโมโต จี พี นะครับ ชุดนี้ ใครสนใจทำนะครับ เฉพาะแปลง arm นะครับล้อเดิมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับบอกไว้ก่อน นี่นะครับ รายละเอียดมันเยอะนะครับผม ต้องแก้หมดทุกอย่างนะครับ หูโช้คก็ต้องทำให้ใหม่นะครับนี่ ใส่โช้คเดิมนะครับ สนใจบอกได้สวยแน่ๆนะครับ ใครจะเป็นคันแรกนะครับ คันแรกที่ทำใส่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ที่พัทยาทำไปแล้วนะครับ แต่ หกห้าศูนย์ ยังไม่มีใครทำ โอเคครับ ช่างเอ็ดดี้ระยอง